อ่าครับ สวัสดีครับ พอดีวันนี้จะ พามาดู เร็คกูเลเตอร์ ของชุดปั๊ม K3V นี่แหละครับ ตระกูล สองร้อย ไอ้ตัวนี้เป็นตัว แรกๆเลยแหละครับ ตัวคาวาซากิ ของแท้จากญี่ปุ่น พอดีทีมงาน ให้เอามาเปลี่ยนโอริงให้นะครับ มันรั่วเยอะทั้งสองลูกนะครับ ก็พอดีมี เอฟ ซี โทรมาถาม ว่าอยากเปลี่ยนโอริง เรกูเลเตอร์นี่มันมีอะไรข้างในบ้างนะครับ อ้าว ก็ได้ได้โอกาสเลยครับคราวนี้ <laughs> ได้โอกาสจะ ดูหน้าตากันไปเลยครับ นี่ฝาหน้านะครับ ฝาที่เราถอดออกมาจากตัว ตัวปั๊มนี่ครับ ก็จะเห็นว่านี่แหละครับ โอริง ถอดมาแล้วหน้าตาก็จะอยู่ทรงนี้นะครับ ก็จะมีโอริง อันนี้ตัวใหญ่ ในวงนี้แล้วครับ แล้วก็มีพวกตัวเล็กๆ นี่ฮะ ถอดมา ในชุดซ่อมก็จะมีขายนะครับ หรือเราจะเอาตัวอย่าง ไปซื้อก็ได้ กลไกข้างในก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ ที่มองเห็น อันนี้ยังไม่ได้เอาออกจากกันนะครับ มันก็จะมีวิธีออกจากกันอยู่ นะฮะ อ่า ถ้าเราใส่ก็จะมองเห็นขนาดนี้ สำหรับของเขานี่จะมีหลักๆอยู่ สี่จุดนะครับ เราก็เอาทีละฝาไปเลยแล้วกัน อ่า เอาฝาไปตัวที่ง่ายๆก็สี่เหลี่ยมฝั่งนี้นะครับ นี่นะฮะ อ่า สี่เหลี่ยม ตรงนี้ก็จะเป็นโอริงอยู่ที่ฝาเลยครับ นี่เลย นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไอตัวนี้ไม่มี กลไกอะไรซับซ้อนนะครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งฝา <laughs> นี่ฝานี้นะครับที่ ทีมงานโทรมาถามกันจังว่า อยากเปลี่ยน โอริงตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ฝาเขาก็จะทรงนี้นะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราตั้งกันนี่แหละครับ อืม ที่ว่าเป็น เบอร์ยี่สิบสี่แล้วก็เบอร์สามหกล็อกเนี่ย นี่ครับ พอดีมีทีมงานโทรมาถามพอดีเลยนะครับ มันรั่วตรงนี้เยอะ ขันไม่ออกว่างั้น <laughs> อันนี้ก็ถอดน็อตออกมาตัวเล็ก ก็หนึ่งสองสามสี่ สี่ตัวนะครับ ข้างในก็จะเป็นโอริงธรรมดาอยู่ตรงนี้ แต่สำหรับจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็เป็นปลั๊กนะครับ เป็นปลั๊กสวมแต่มีโอริงอยู่ข้างในนี้ เราต้องใช้สกรูเล็กๆนะครับขันเข้าตรงนี้แล้วก็ดึงออกมานะครับ หกเหลี่ยมเบอร์สี่เบอร์สามนี่แหละครับ เกลียวเล็กๆอ่า นี่ครับ ดึงอันนี้ออกมาแล้วก็เปลี่ยนโอริงได้ สำหรับตรงที่ฝานี่ครับ ที่บางคนบอกขันมันไม่ออกก็เพราะว่า ไอ้เกลียวนี่ฮะ เวลาเราขันเข้าไปตรงนี้มันจะไปชนนี้นะครับต้องขันเข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับ ฝานี่ นะต้องขันทะลุลงไปโน่นนะครับ ไม่ใช่ว่าขันออกมาข้างนอกนะครับ นี่ฮะ ถ้าเราขันออกมาข้างนอกเนี่ยมันจะไม่ออกนะครับ นี่ ต้องขันขันเกลียวเข้ามาทางนี้ นะครับคลายออกคลายออกแล้วก็ดึงออกมาข้างในครับ มีโอริงอยู่ตัวหนึ่ง ครับโอเคนะครับฝานี้ ง่ายๆก็คือมันขันข้างนอกขันให้โผล่มาข้างนอกเลยนี่ไม่ได้ครับ นะฮะเราต้องขันเข้ามาข้างใน อ่า ไปแล้ว สกรูตรงนี้ก็ดึงออกมาเปลี่ยนโอริงได้ครับ สองฝา อ้าวตัวนี้ฝาที่สาม หน้าตาเขาก็จะทรงนี้แหละครับ นี่ แล้วก็ นะครับ นี่ฮะ ถ้าโยกก็จะไอ้ตัวนี้เขาก็จะเป็นตัวคุมนี่แหละครับ อืมไป ตัวนี้ก็ถอดออกมาเปลี่ยนโอริงธรรมดาเลยนะครับตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ ถอดน็อตเปลี่ยนโอริงได้เลย ตัวนี้ไม่มีอะไร กลไกซับซ้อนมากนะครับ สำหรับปลั๊กตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับปลั๊กที่อยู่ข้างในเนี่ยเราก็คลายนี่ออก นะฮะคลายตัวนี้ออกแล้วก็ ดึงออกมาเปลี่ยนโอริงที่สวมเป็นโอริงสวมนะครับ แต่กลไกไม่มีอะไร ถ้าจะมีก็จะมี ที่หลุดออกมาได้ก็ตรงนี้ครับ อ่า ถ้าถอดก็มีสปริงตัวนี้หลุดออกมาได้ แล้วก็แกน นี่ฮะ แกนตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อืม แล้วก็มีวาล์วตัวนี้หลุดออกมาได้นะครับ ก็ระวังกันนิดนึงอ่าก็คงไม่หายนะครับ อืม อย่างอื่นก็จะสวมกันอยู่นี่ออกไม่ได้ ก็ผ่านไปสาม สามหน้านะครับ อืม คราวนี้ถ้าเราจะเอากลไกข้างในนี้ออกเนี่ยนะครับ จะออกยังไง นะครับ ก็จะเห็นว่าไอ้ฝั่งนี้นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับมีปินล็อกอยู่สองตัว ครับ จุดนี้แหละครับที่ต้องระวังกันเลยเพราะว่าเจอกันหลายคันนะครับที่หล่นหาย เออหล่นหายได้ครับตัวนี้ และหายกันบ่อยๆด้วยถ้าเราเราเก่าๆไปนะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่ามันมีแหวนล็อก ทั้งสองตัวนี่จะเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นตัวสวมลงไปสำหรับล็อก อุปกรณ์ข้างในนี้นะฮะ ถ้าเราจะรื้อก็เอาแหวนล็อกนี้ออกแล้วก็มีสกรูเล็กๆเป็นตัวเมียเราก็ตัวผู้ขันเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงออกมา เปลี่ยนโอริงได้ครับ อันนี้ก็เป็น เป็นปลั๊กสวมไม่เฉยนะครับ แต่ถ้าเรา ดูแล้วแหวนล็อกตัวนี้ ไม่สวยนะครับให้ซื้อมาใส่ใหม่นะครับ เพราะบางทีเราคีบเราอะไรไปมันมันจะเสียศูนย์ นะฮะใจดีก็เปลี่ยน เปลี่ยนแหวนล็อกตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะแจ๋วเลยอ่านี่นะครับ พอเราเอาปลั๊กนี้ออกได้เราก็จะเอากลไกข้างในนี้ออกได้เลยนะครับ แยกชิ้น ถ้าเรามองดูก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่สาม เอาเป็นเพลาเลยเนาะ เอาเป็นลูกนี่ฮะ มีชุดในตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ชุดนอกตัวหนึ่ง แล้วข้างล่างนู้นอีกตัวหนึ่งครับ เอาละฮะจะอยู่ข้างในสุด หน้าตาก็ทรงนี้เลยครับ นี่ฮะ ครับผม โอเคนะครับ นี่ฮะถ้าเราประกอบไปก็จะอยู่ทรงนี้เลย ถ้ามันเก่าๆไปเราก็จะเห็นนี่แหละครับสภาพสพูลวาล์วข้างในสามตัวนี่แหละครับ นี่ฮะเนื่องจากวิ่งอยู่ในเสื้อนะครับเนาะ วิ่งอยู่ในเสื้อแล้วก็เป็นตัวจ่ายน้ำมันแต่ละรูพวกนี้แหละครับพอสพูลวาล์วรั่วจัดๆนี้ก็คุมน้ำมันไม่ได้นะครับ pressure ที่ออกแต่ละรูนี่ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่แหละครับ นี่นะฮะทุกตัวก็จะผ่านการคุมโดยวาล์ว แต่ไส้มันหมดอายุก็คุมไม่ได้นี่แหละครับ ส่วนมากรถเราก็จะ บางตัวก็จะติดโหลดไปเลยนะฮะปรับเข้าไม่ได้โหลด แล้วบางตัวก็ ปรับไปเบอร์ยี่สิบสี่ถึงเข้าจนสุดก็ยังไม่แรงนะครับ แต่ทุกวันนี้ราคาก็ไม่สูงมากแล้วละครับ ของเทียบ แต่ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นของแท้ด้วยเนาะสภาพอย่างนี้แต่ยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนโอริงไปให้ทีมงาน สำหรับปลั๊กก็จะมี ฝานี้นะครับนี่หนึ่งปลั๊ก ที่ดึงออกมาได้ แล้วก็สองปลั๊กอ่าสองปลั๊กนี้สำคัญเลยแหละครับ หลุดกันบ่อยครับถ้าของใครหลุดก็ให้ดูที่แหวนล็อกนะครับ อ่า แหวนล็อกแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็สวมลงไปได้เลยนะครับ เขาก็จะเป็นตัวล็อก ไส้ตัวนี้นะครับ อ้าวคลิปนี้ก็ถือโอกาสตอบคำถาม เอฟ ซี ไอตัวนี้ไปเลยนะครับ ว่าจะเปลี่ยนโอริงตรงที่ใช้เบอร์ยี่สิบสี่ตั้งนี้ยังไงนะครับ ขันไม่ออกเหมือนกัน <laughs> ขันไม่ออกนะครับเพราะว่าถ้าขันออกไปข้างนอกเลยมันจะโดนล็อกอยู่ตรงนี้ ต้องขันเข้าไปข้างในครับ ขันเข้ามาข้างในแล้วก็ดึงออกมาฝั่งนี้นะครับอ่า นะฮะเห็นไหมครับ จะมีบ่าล็อกอยู่นะครับ เสร็จแล้วเสื้อตัวนี้นะครับ อ่าเขาก็จะไปชนบ่าคันนี้ก็จะไม่ออกแล้วครับ นี่ฮะ อ่าพอตรงนี้มันสูง เห็นไหมครับ อ่าสูงกว่าเกลียว โอเค ก็เอาแบบง่ายๆนะครับถ้าใครอยาก หรือเปลี่ยนก็นี่หนึ่งฝา ก็ นี่ฝาที่สองครับกลไกที่จะหลุดออกมาก็มีสามชิ้นนี่แหละครับ แต่ฝั่งนี้ไม่มีอะไรหลุดครับ อ่า ฝาที่สามแล้วก็ข้างหน้านี่ฮะ ข้างหน้านี่ก็ไม่มีอะไรครับ มีโอริงอย่างเดียวแล้วก็มีปลั๊กสามตัว สองตัวนี้ต้องใช้ แหวนล็อกแล้วก็สกรูเล็กๆดึงออกมานะครับ แล้วก็มีตรงฝานี่อีกตัวนึง ใช้สกรูดึง โอเค เดี๋ยวก็จะทำการล้างแล้วก็เอาไปประกอบให้ทีมงานนะครับ จะได้จัดตั้ง pressure ดูหน่อยดิไอตัวนี้ใช้กับ Cat อี สองร้อย นะครับปั๊ม K สาม บี ตัวเดิมๆ ฮะก็เก่าเก็บแล้วละครับ โอกาสหน้าก็คงต้องได้จัดการ <laughs> ตัวใหม่เข้าไปอีกที ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทีมงาน มิตรรัก ค่ายสอสังหารที่ ติดตามรับชมกันมาตลอด ตลอดมาแล้วก็ ขอบคุณทีมงานที่เข้ามาใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณและก็สวัสดีครับผม